ONE ลุมพินี 91 ทีเด็ดอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE ลุมพินีนะครับ และสัปดาห์นี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 91 แล้วนะฮะ อันดับแรกเลยเราต้องมาสรุป ONE ลุมพินีที่ 90 ก่อนนะครับ ผมวิเคราะห์ไป 5 คู่ มา 3 ไม่มา 2 ถือว่าล้มเหลวนะครับ ถึงแม้ว่าจะชนะมากกว่าแพ้ แต่สำหรับผมคือแย่มาก ถ้าคนที่เชียร์ตามหน้าสื่อก็น่าจะมากันครบนะฮะ แต่ผมอยากวัดใจแหวกแนวไง ก็เป็นไปตามระเบียบ แต่ก็ยังดีที่ยังมีรายการ ONE Fight Night เป็น ONE Fight Night ที่ 26 นะครับ ในวันเสาร์ก็คือวันต่อมานั่นแหละ กู้หน้าให้ผมได้ ผมวิเคราะห์ไป 5 คู่นะครับ คู่เพชรธนงกับนาบิลยกออกเหลือ 4 คู่ มารวดนะครับ โอ้โห 4-0 พูนสวัสดิ์อิ่มๆ ไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยกู้หน้าให้ผมได้จาก ONE ลุมพินีนะครับ โอเคครับ เช่นเดิมเช่นเคยสัปดาห์นี้ผมก็จะเอามวยคู่เด็ดที่ผมชอบที่ผมเชียร์มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟัง จะไม่เกิน 5 คู่นะครับ ถ้าเกินนี้ผมว่าเละตุ้มเป๊ะแน่นอนนะฮะ ประมาณ 4 คู่ 5 คู่กำลังดี จะมีคู่ไหนบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกที่ผมชื่นชอบก่อนเลยนะครับ เป็นมวยหญิงนะฮะ ระหว่างน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยและโมอาคาสันนะครับ เริ่มที่น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยนะฮะ นักชกไทยวัย 28 ปี เป็นนักชกที่ฝีมือดีมากๆ อาวุธครบเครื่องหลากหลาย ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 1 ไฟต์ถ้วนนะครับผมเป็นการชนะ TKO คู่ต่อสู้ ด้วยศอกทัดมาลาที่สวยงามมากๆนะฮะ สามารถเรียกเลือดจากคู่ต่อสู้ได้จนกรรมการต้องยุติการชกนะครับ อันตรายมาก เจ้าตัวเป็นคนที่ออกอาวุธได้ทุกลูกนะครับ อย่างที่ว่าไปหมัดเท้าเข่าศอกมีครบ การออกหมัดรอจังหวะออกได้แม่นยำหนักหน่วง มีลูกเตะนำ วงในมีตีเข่าอีกด้วยซ้ำและที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นการฟันศอกปักศอกนี่แหละฮะ สวยงามมากๆ เราไม่ค่อยเห็นมวยฝั่งผู้หญิงที่จะออกอาวุธได้ครบเครื่องมากมายขนาดนี้นะฮะที่เห็นเก่งๆเลยก็น่าจะเป็นเพชรจีจ้านั่นแหละครับผมนั่นคือเก่งมากๆ และผมว่าน้องฟ้าใสก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อนาคตไกลแน่นอน ด้วยความหลากหลายของเจ้าตัวด้วยอาวุธที่ดุดันเหลือเกินถ้าเทียบในมวยฝั่งผู้หญิงนะครับ และเราจะมารอดูกันว่าเจ้าตัวจะยังคงมีความดุดันในการออกอาวุธที่หลากหลาย มีความแม่นยำมีความหนักต่อเนื่องในไฟต์นี้หรือเปล่า รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามฝั่งมาที่โมอาเดอะเอ็กการ์ดคาสันนะฮะนักชกสาววัย 22 ปีจากสวีเดนทีมเมดิซาตูต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 2 ไฟต์นะครับ เป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์ทั้งคู่ สไตล์การชกของโมอาคาสันเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างปราดเปรียวมีความเร็วนะครับ footwork เนี่ยดีเยี่ยมมากๆเลยเข้าออกได้รวดเร็ว มีการออกหมัดที่คมกริบเลยโยกเข้าโยกออกต่อยหมัดได้แม่นยำเอามากๆ2ไฟที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวใช้ footwork ที่ดีเยี่ยมนี่แหละทำให้คู่ต่อสู้ทำอะไรเจ้าตัวไม่ค่อยได้และเจ้าตัวก็ดักต่อยเก็บกินคะแนนจนสามารถชนะคะแนนเอกฉันท์ไปได้อย่างสวยงามทั้ง2ไฟนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกต่างชาติที่ฝีมือดีมากๆการออกหมัดแม่นยำ footwork ดีเยี่ยมมีลูกเตะนำแต่ว่าอาวุธอย่างอื่นยังไม่ค่อยเห็นนะครับพวกตีเข่าพวกฟันศอกยังไม่ได้เห็นจากเจ้าโมอาคาสันนะฮะแต่เรื่องการออกหมัดและ footwork เนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟที่ 3 นั้นเจ้าตัวจะยังคงความร้อนแรงและฟอร์มดีต่อเนื่องหรือเปล่า รอชมรอเชียร์กันครับ และคู่นี้นะครับระหว่างน้องฟ้าใสกับโมอาคาสันต้องบอกจากใจจริงๆว่าตอนแรกผมชอบโมอาคาสันนะฮะผมชอบความปราดเปรียว footwork ที่ดีเยี่ยมและออกหมัดได้แม่นยำนะฮะความเร็วของเจ้าตัวนี่อันตรายมากแต่ว่าไฟนี้ยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่ประเทศไทยแล้วนะฮะน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยการออกอาวุธเนี่ยดุดันมากออกอาวุธได้หลากหลายครบถ้วนมีการปักศอกที่สวยงามมากๆเตะหนักออกอาวุธได้แม่นต่อยหมัดได้แม่นวงในมีเข่าวงนอกก็รอจังหวะออกอาวุธได้สวยงามคือครบเครื่องเลยครับเป็นมวยผู้หญิงที่น่าติดตามมากๆเลยน้องฟ้าใสเผลอๆในไฟนี้ผมว่าโมอาคาสันที่มีความเร็วเนี่ยมีสิทธิ์แตกได้นะฮะโดนศอกน้องฟ้าใสเข้าไปเนี่ยแต่น้องฟ้าใสก็ไม่สามารถประมาทความเร็วโมอาคาสันได้นะฮะถ้าตามไม่ทันก็อาจจะแย่เอาได้แต่ถ้าตามทันก็เรียบร้อยนะครับด้วยความหนักแรงและความหลากหลายของน้องฟ้าใสถ้าได้เข้าวงในเนี่ยเสร็จไทยเราอย่างแน่นอนวงนอกน้องฟ้าใสก็สามารถดักต่อยดักเตะได้สวยงามเพราะฉะนั้นเชียร์ขาดใจไปที่น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยมาแน่นอนครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับระหว่างเผด็จศึก NF ลูกสวนพบกับฮิโรยุกินะครับผม เริ่มกันที่เผด็จศึกลูกสวนก่อนเลยนะครับผมนักชกวัยรุ่นวัย 20 ปีฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับต่อยในรายการวันลุมพินีมา1ไฟต์ถ้วนนะฮะเป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์ในไฟต์นั้นเจ้าตัวก็โชว์การออกอาวุธที่สวยงามหลากหลายเหลือเกินนะฮะบู๊ดุดันได้ถูกใจคนดูมากวงนอกมีหมัดซ้ายที่แม่นๆออกได้เป็นชุดมีแข้งมีศอกวงในก็สามารถตีเข่าได้ถ้าพูดง่ายๆก็คือนอกก็ได้ในก็ดีนะครับเจ้าเผด็จศึกเนี่ยฝีมือดีมากๆเลยนะครับเป็นอีกนักชกวัยรุ่นที่น่าจับตามองเลยทีเดียวแต่เจ้าตัวไปต่อยรายการอื่นเนี่ยไม่บู๊เท่ามาต่อยในรายการวันนะครับก็จะอีกทรงหนึ่งถ้ามาต่อยในรายการวันเจ้าตัวค่อนข้างที่จะบู๊ดุดันเลยทีเดียวเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายจากเจ้าตัวในรายการวันลุมพินีนะครับเพราะว่าเพิ่งต่อยไปแค่ไฟต์เดียวก็ต้องมารอดูกันว่าไฟต์ที่2ของเจ้าตัวในรายการวันลุมพินีเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะยังคงความดุดันออกอาวุธได้ครบถ้วนหลากหลายเหมือนเดิมหรือเปล่ารอเชียร์รอชมกันครับ ข้ามมาที่ฮิโรยุกินักชกจากญี่ปุ่นวัย 29 ปีนะครับผมต่อยในรายการ ONE มา 2 ไฟต์นะครับเป็นการชนะน็อกเอาท์นักชกไทยไป 1 ไฟต์และแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปอีก 1 ไฟต์นะครับสไตล์การชกของเจ้าฮิโรยุกิเนี่ยเป็นคนที่หมัดหนักหมัดแม่นนะครับเตะได้ค่อนข้างดีสเต็ปเนี่ยเหมือนคิกบ็อกซิ่งเลยนะฮะผมคิดว่าเจ้าตัวน่าจะมีความชำนาญในการต่อยคิกบ็อกซิ่งอย่างแน่นอนแต่ว่าเจ้าตัวมาต่อยในมวยไทยใน ONE ลุมพินีนะครับเพราะว่าการโยกเข้าโยกออกการรอจังหวะออกหมัดเนี่ยหนักหน่วงและแม่นยำเอามากๆเลยนะครับมีลูกโยนเข่าที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะแต่ไม่ค่อยเห็นศอกจากเจ้าตัวเท่าไหร่แต่ก็มีออกให้เห็นบ้างครับแต่อาจจะไม่ใช่อาวุธหลักอาวุธเด็ดของเจ้าตัวอาวุธเด็ดสุดๆของเจ้าตัวก็น่าจะเป็นหมัดที่แม่นยำและหนักหน่วงนี่แหละครับผมและไอ้ลูกเตะจิกแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็อันตรายมากๆนะครับดูเหมือนว่านักชกญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเตะเป็นกันทุกคนนะฮะไอ้ลูกเตะจิกทำให้จุกได้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของนักชกญี่ปุ่นนักชกไทยไม่สามารถประมาทได้เลยนะครับไอ้ลูกเตะจิกเนี่ยแต่ไฟล่าสุดเจ้าฮิโรยุกิก็แพ้คะแนนเอกฉันท์มานั่นแหละครับผมเจอเหลี่ยมมวยไทยดักออกอาวุธดักเตะอย่างเงี้ยเหมือนเจ้าตัวไม่ค่อยถูกชะตากับมวยที่เป็นมวยฝีมือรอจังหวะออกอาวุธนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟนี้เจ้าตัวจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่าเมื่อมาเจอกับนักชกวัยรุ่นอย่างเผด็จศึกที่ฟอร์มก็สวยหรูเหลือเกินต้องรอเชียร์รอชมมันครับและคู่นี้นะครับระหว่างเผด็จศึกลูกสวนกับฮิโรยุกินะฮะจากที่ผมพูดมาทั้งหลายเนี่ยอาจจะดูว่าเจ้าเผด็จศึกเนี่ยเลื่อมๆนะครับด้วยความหลากหลายของอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกนอกก็ได้ในก็ดีและเป็นมวยวัยรุ่นที่บู๊ดุดันดีเหลือเกินออกหมัดได้น่ากลัวมีซ้ายที่น่ากลัวแต่ว่าผมค่อนข้างเชื่อไปทางเซนส์ของผมว่าฮิโรยุกิจะสามารถเอาชนะได้นะฮะเพราะว่าเจ้าเผด็จศึกมาต่อยในรายการ ONE เนี่ยค่อนข้างที่จะบู๊ดุดันนะครับผมหวังโบนัสเลยทีเดียวว่างั้นแหละการออกอาวุธมันอาจจะเข้าทางปืนเจ้าฮิโรยุกิได้นะฮะและหมัดของฮิโรยุกิเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงและแม่นยำนะครับก็อย่างที่ว่าไปไฟล่าสุดที่เจ้าตัวแพ้คือเจ้าตัวเจอมวยที่รอจังหวะออกอาวุธรอจังหวะดักเตะดักต่อยเหมือนเจ้าตัวแพ้ทางนี่ครับแต่ถ้าเจอนักมวยที่มาบู๊ดุดันเปิดเกมบวกมันอาจจะมีช่องเปิดให้เจ้าฮิโรยุกิเนี่ยตะบันหมัดน็อกเข้าหน้าได้นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวมีความแม่นยำและสเต็ปคิกบ็อกซิ่งดีอยู่แล้วในไฟต์นี้ถ้าความหลากหลายและดุดันก็น่าจะมองไปที่เจ้าเผด็จศึกแหละครับแต่ถ้าความแม่นยำและความหนักผมมองไปที่ฮิโรยุกินะครับผมและไฟต์นี้ผมเชื่อเซนส์ของผมครับขอเลือกเชียร์ไปที่ฮิโรยุกิจาก Japan นะครับผม มากันที่คู่ต่อไประหว่างเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้พบกับก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ เริ่มที่เฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ก่อนเลยนะครับ หนุ่มจากอังกฤษวัย 20 ปี น้องชายของเดอะเจเนอเรลโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 2 ไฟต์เจ้าตัวสามารถกดน็อกนักชกไทยทั้ง 2 ไฟต์นะครับ เป็นอะไรที่โหดมาก สไตล์การชกของเจ้าตัวเนี่ย เป็นคนที่มีอาวุธครบเครื่องเลยครับ หมัดโหด หมัดสวย หมัดแม่น มีอาวุธครบทุกลูก หมัดเท้าเข่าศอก แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เจ้าตัวสามารถเลือกออกได้ เป็นคนที่ค่อนข้างยืนมวยนิ่งเลย ตีศอกได้น่ากลัวเลยทีเดียว หมัดที่น่ากลัวของเจ้าตัวก็คือหมัดตัดลำตัวแล้วขึ้นบนนะครับ เป็นคนที่ตัดลำตัวได้แม่นมาก และมีความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ อาจจะไม่เหมือนพี่ชายนะครับที่มี footwork ที่รวดเร็วมาก เจ้าเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มี footwork เร็วขนาดนั้น แต่ว่ายืนมวยนิ่ง ยืนมวยแข็งแรงนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้เจ้าตัวจะสามารถชนะเป็นไฟต์ที่ 3 ติดต่อกันได้หรือไม่ และจะสามารถกดน็อกคู่ต่อสู้ได้อีกหรือเปล่า รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามฝั่งมาที่ก้าวไกลช.5 พยัคฆ์นะครับ นักชกไทยวัย 26 ปี ก้าวไกลเนี่ยต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 7 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 4 นะครับ และสถิติส่วนใหญ่ถ้าไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกนะฮะสำหรับเจ้าก้าวไกลเนี่ย คือก้าวไกลเนี่ยเป็นมวยสไตล์มวยบู๊ครับ มวยหมัดหนัก อาวุธแรงอาวุธหนัก เดินบู๊เดินชนเดินบวกถูกใจคนดูอย่างแน่นอนนะครับ ทุกไฟท์ที่เขาต่อยมาเนี่ย แม้กระทั่งไฟท์ที่แพ้น็อกเขายังได้โบนัสนะครับในช่วงที่มาต่อยในรายการ ONE แรก ๆ แต่ว่าข้อเสียของเจ้าก้าวไกลทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับ เป็นมวยที่ไม่มีระบบป้องกันนะฮะ ก็คือเข้ามวยหลวมมาก คือเปิดหน้าให้คู่ต่อสู้ชกแบบโอ้โห จนผมแบบคิดว่าถ้าแก่ตัวไปเขาจะเป็นอะไรเกี่ยวกับระบบประสาทไหมเนี่ย คือน่าสงสารนะครับ บางทีเปิดหน้ามากเกินไปแล้ว มันจะสะสมเอาได้นะครับ ก้าวไกล ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะสามารถปรับปรุงในเรื่องระบบการป้องกันตัวได้หรือไม่ แต่เท่าที่เห็นมาต่อยมา 7 ไฟต์เนี่ย เจ้าตัวก็ต่อยทรงเดิมหมดเลยนะฮะ ถ้าไม่แพ้น็อกก็ชนะน็อกเพราะว่าเป็นคนที่หมัดหนักหมัดแรงนะครับ ประมาทไม่ได้เลยทีเดียว แต่ว่าระบบป้องกันตัวนั้นค่อนข้างแย่นะครับ เต็ม 10 คะแนนผมหักหมดนะฮะ ไม่สลดหักอีกนะ <laughs> โอ้ย เห็นแล้วแบบเหนื่อยแทนนะครับ กลัวว่าแก่ตัวไปไอ้ที่โดนมามันจะสะสมเอาอะครับ ก้าวไกลเอ้ย ก็ไม่รู้ว่าไฟต์นี้หลังจากหายไปสักพัก เจ้าตัวได้กลับมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินี เจ้าตัวจะฟอร์มเป็นอย่างไรนะครับ จะเดินสไตล์เดิมหรือจะรัดกุมมากขึ้น ก็ต้องรอเชียร์รอชมกันครับ และสำหรับคู่นี้ครับเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้กับก้าวไกล ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าผมจะเลือกเชียร์ใคร และเพื่อนๆก็น่าจะมองไปในทิศทางเดียวกัน ใช่แล้วครับเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การออกอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นความหนักความแม่นความแรงเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้มีทุกอย่างนะครับ อาวุธครบถ้วนยืนมวยนิ่ง มีระบบป้องกันตัว หมัดคมหมัดแม่นหมัดหนัก ส่วนก้าวไกลก็มีเหมือนกันครับ อาจจะไม่ได้คมมากแต่หมัดเขาก็รุนแรงเหลือเกินนะครับ ใครโดนก็มีสิทธิ์หลับได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละครับ มวยไม่มีระบบป้องกันตัวเลย ก็เหมือนว่าขึ้นไปรอโดนน็อกไม่ก็รอหมัดผีผลักเพื่อจะชกน็อกคู่ต่อสู้ได้ แต่คนที่เจอเป็นเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับ เจ้าหนูคนนี้ก็เก่งเอาเรื่องเลย และครบเครื่องสุดๆ ก็ไม่รู้ว่าก้าวไกลจะเอามุมไหนมาชนะนะฮะ ถ้าพูดแบบภาษาแฟนมวยเลยก็คือเหมือนเป็นบันไดให้เฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อจะก้าวเข้าสู่สัญญา ONE Championship ONE ใหญ่นั่นแหละครับ อย่าว่าผมดูถูกเลยแต่ว่ามันตามที่เห็นนะครับทุกคน digital footprint มีให้ดูนะฮะ ก็โอเคครับ ขอเลือกเชียร์ไปที่เฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับ เงินฟรีแน่นอน แต่ก็ต้องระวังหมัดของก้าวไกลนะฮะ โดนสุ่ม 4 สุ่ม 5 เฟรดดี้หลับได้เหมือนกันนะครับ หมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ขอยืมคำพี่มิสเตอร์บองนะครับ ของมันโดนกันได้นะฮะ มากันที่คู่ต่อไปครับ เป็นทางด้านเพชรวิชิต สิงห์มาวินพบกับซ่อนรักแฟร์เทค เริ่มกันที่เพชรวิชิตสิงห์มาวินก่อนเลยนะฮะ หรือชื่อเดิมเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ นักชกไทยวัย 23 ปี เป็นนักชกที่มีความดุดันหมัดหนักนะครับผม มีความบู๊ดุดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงมาก การออกอาวุธ 1-2 นี่น่ากลัวเลยนะครับผม เพราะว่าหมัดเจ้าตัวนี่ค่อนข้างรุนแรงเลย ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 6 ไฟต์นะครับ เป็นการชนะ 3 และแพ้ 3 นะฮะ แต่ใน 2 ไฟต์ล่าสุดเจ้าตัวแพ้รวดนะครับผม เจอกับพึ่งหลวงและบัวเขียวปอเปาอิน แต่ก็ไม่ได้แพ้ขาดนะฮะ สิ่งที่เจ้าตัวแพ้เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่เครื่องร้อนช้าครับผมเจ้าเพชรวิชิตเนี่ยความหนักความแรงอาวุธมีครับ แต่เครื่องร้อนช้าไปหน่อยและออกได้ไม่ค่อยเข้าเป้านะครับ ส่วนเรื่องอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกก็มีครบนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่เจ้าตัวจะออกเป็นหมัดนะครับผม น่าเสียดายจริงๆ ถ้าเจ้าตัวมีเตะนำบ้างอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ได้คะแนนในส่วนนี้นะฮะ แต่เจ้าตัวไม่ค่อยออกอาวุธวงนอกเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเข้าไปสาวหมัดนะฮะ เครื่องร้อนเมื่อไหร่เดินบวกเดินชนได้หมด ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง ทนอาวุธคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเลย และในไฟต์นี้ก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าตัวจะไปเสริมความแม่นยำของอาวุธ และไปเสริมให้ตัวเองเครื่องร้อนให้มันเร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับ เจ้าเพชรวิชิต ถ้าแก้ไขในจุดนี้ได้ จะเป็นอีกนักชกที่บู๊ดุดันน่ากลัวเลยทีเดียวครับผม ข้ามฝั่งมาที่ซ่อนรักแฟร์เทคนะครับ นักชกเมียนมาวัย 27 ปีนะฮะ มวยซ้ายหมัดคมหมัดแม่น ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 8 ไฟต์นะครับ เป็นการชนะ 4 แพ้ 4 นะฮะ แต่ใน 3 ไฟต์ล่าสุดเจ้าตัวชนะรวดนะครับ ฟอร์มดีมากๆเลย ชนะนักชกญี่ปุ่น 2 คนและนักชกต่างชาติฝรั่งอีก 1 คนนะครับ เจ้าตัวเป็นมวยที่ออกหมัดได้แม่นครับ ออกหมัด 1-2 รอจังหวะออกแม่นๆเลยอาวุธครบถ้วนวงในตีเข่าได้วงนอกมีเตะนำมีศอกนะครับคืออาวุธมีทุกอย่างเลยและด้วยความแม่นยำของเจ้าตัวในการออกอาวุธซ้ายแม่นๆเนี่ยแหละมันทำให้เจ้าตัวชนะมา3ไฟต์รวดนะครับแต่ก็ไม่ใช่เจ้าตัวจะ perfect อะไรหรอกนะฮะเพราะว่าเวลาเจอนักชกไทยเนี่ยเจ้าตัวแพ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมชนะได้แค่ไทยสจเปียกอุทัยนะฮะในไฟต์แรกที่มาเปิดตัวหลังจากนั้น4ไฟต์รวดแพ้นักชกไทยหมดเลยนะครับผมแต่ใน3ไฟต์หลังที่ชนะมาเป็นต่างชาติทั้งนั้นนะฮะก็น่าสนใจเลยทีเดียวข้อมูลนี้เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่การ์ดไม่ค่อยดีครับเจ้าซ่อนรักเป็นคนที่การ์ดหลวมไปหน่อยและโดนอาวุธหนักๆไม่ได้เหมือนกันอาการออกเลยนะฮะแต่มีดีที่ออกอาวุธได้แม่นยำและค่อนข้างต่อเนื่องรอจังหวะออกได้สวยก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าตัวจะยังคงร้อนแรงคว้าชัยเป็นไฟท์ที่4ติดต่อกันได้หรือเปล่าเมื่อวนกลับมาเจอนักชกไทยอีกแล้วที่เป็นของแสลงของเจ้าตัวรอชมรอเชียร์กันครับ คู่นี้ครับเพชรวิชิตกับซ่อนรักฟอร์มสวนทางกันเลยนะฮะเพชรวิชิตแพ้มา2ไฟต์ติดซ่อนรักชนะมา3ไฟต์ติดความหลากหลายอยู่ที่ซ่อนรักนะครับผมหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดแต่ความดุดันและร่างกายที่แข็งแรงหมัดที่หนักอยู่ทางเพชรวิชิตนะฮะถึงแม้ว่าจะเครื่องร้อนช้าไปหน่อยแต่ผมขอเชียร์ไปทางด้านเพชรวิชิตสิงห์มาวินนะครับผมจุดต่างที่ทำให้ผมเลือกเชียร์ไปที่เพชรวิชิตเพราะว่าเป็นมวยที่บู๊ดุดันและมีน้ำอดน้ำทนนะครับสามารถทนมือทนเท้าคู่ต่อสู้ได้มีความแข็งแกร่งมากและหมัดที่หนักถึงแม้จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ถ้าโดนทีนึงก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปเจ้าซ่อนรักโดนอาวุธหนักๆก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันและการ์ดค่อนข้างที่จะหลวมนะครับถึงอาวุธจะหลากหลายและอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้ผมเลือกเชียร์เพชรวิชิตสิงห์มาวินเพราะว่าเจ้าซ่อนรักเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางนักชกไทยนะฮะเห็นได้ชัดจาก4ไฟต์ก่อนหน้านี้ที่แพ้รวดคือแพ้ไทยล้วนๆและก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะทนหมัดของเจ้าเพชรวิชิตได้หรือเปล่าเพราะหนักเอาเรื่องเลยแต่ก็หมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ฮะซ่อนรักก็มีความแม่นยำในการออกอาวุธเหมือนกันก็ต้องมารอเชียร์รอชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไรขอเลือกไปทางด้านเพชรวิชิตสิงห์มาวินกลับมาคว้าชัยได้อย่างแน่นอนนะครับ มากันที่คู่เอกนะครับระหว่างคมอาวุธ FA Group พบกับอเล็กเซย์บาลิโกรัสเซียอันตรายนะฮะ เริ่มกันที่คมอาวุธ FA Group ก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย 25 ปีเป็นนักชกที่ครบเครื่องเลยทีเดียวหลากหลายอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดอาวุธหนักแรงนะครับต่อยในรายการวันลุมพินีมา7ไฟเป็นการชนะซะ5ไฟเลยนะฮะแพ้ไปเพียงแค่2ไฟเท่านั้นเองทีเด็ดของเจ้าตัวก็คือการออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงนี่แหละฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือสภาพร่างกายเจ้าตัวดีมากๆนะฮะยืนชนได้หมดไม่กลัวเจ็บไม่กลัวหมัดนะฮะเวลาเจ้าตัวออกอาวุธที่ผมสังเกตเนี่ยหลายๆครั้งเจ้าตัวจะใช้สไตล์การออกหมัด 1-2 แล้วก็เตะตามนะครับซึ่งหนักหน่วงมากๆและการชนะมาถึง5ไฟต์ใน7เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าตัวเป็นนักมวยที่ฝีมือดีมากๆอีกหนึ่งคนนะครับคมอาวุธเนี่ยแต่ติดอย่างเดียวที่ผมสังเกตนะฮะคมอาวุธไม่มีลูกทีเด็ดทีขาดปิดเกมครับแม้ว่าอาวุธจะค่อนข้างหนักแรงทุกลูกแต่ว่าจังหวะปิดเกมยังไม่เห็นจากเจ้าคมอาวุธเท่าไหร่ก็เลยยังไม่เห็นเจ้าตัวชนะน็อกเอาท์คู่ต่อสู้สักรายเดียวเลยนะครับผมใน5ไฟต์เนี่ยเป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์ทั้งหมดเลยผมว่าถ้าเจ้าคมอาวุธมีลูกทีเด็ดที่ขาดการปิดเกมที่รุนแรงและดุดันกว่านี้อนาคตน่าจะไกลแน่นอนครับเจ้าคมอาวุธเพราะว่ามีครบทุกอย่างแล้วทั้งร่างกายและอาวุธที่หลากหลายก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้เจ้าคมอาวุธจะไปเสริมอะไรมาบ้างหรือเปล่าจากที่ดีอยู่แล้วถ้ามีลูกปิดเกมผมว่าจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆต้องรอชมรอเชียร์กันนะครับข้ามฝั่งไปที่อเล็กเซบาลิโกรัสเซียอันตรายวัย31 ปีนะฮะอเล็กเซบาลิโกทุกคนต่างรู้ฝีมือกันอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับรัสเซียตัวนี้หมัดหนักหมัดแรงมากน็อกเสือคิมมาแล้วนะครับผมและเจอกับยอด IQ เนี่ยก็สามารถเรียกนับยอด IQ ได้ด้วยความหนักแรงของเจ้าตัวนั่นแหละนอกจากความหนักแรงก็มี footwork ที่ดีเยี่ยมสไตล์รัสเซียเลยนะฮะและผมชอบมากสไตล์ footwork ของแกเหมือนตั๊กแตนนะครับโดดเข้าโดดออกดูเหยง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 ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากเวลาที่คู่ต่อสู้ออกอาวุธมาเจ้าตัวจะสไลด์ข้างออกเพื่อหลบอาวุธได้รวดเร็วมากๆนะฮะและก็สวนด้วยหมัดที่หนักแรงมากๆของเจ้าตัวนั่นแหละไม่ว่าจะต่อยลำตัวหรือต่อยเข้าที่หน้าเจ้าตัวทำได้หมดนะครับอันตรายสุดๆเลยเจ้าอเล็กเซบาริโกแต่ว่าในไฟต์ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งแพ้น็อกให้จอห์นลินิเคอร์มานะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะหมัดหนักหมัดแรงแต่เจ้าตัวเจอคนที่แรงกว่านะฮะต้องยอมเลยเจ้าจอห์นลินิเกอร์หมัดหินผาที่หนักแรงมากก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้เจ้าตัวจะสามารถเรียกศรัทธากู้ศรัทธากลับมาได้หรือเปล่าหรือจะเป็นการแพ้2ไฟต์ติดรอเชียร์รอชมกันครับ และคู่นี้ระหว่างคมอาวุธ FA Group กับอเล็กเซบาริโกผมค่อนข้างชื่นชอบไปทางด้านอเล็กเซบาริโกนะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะกลับมาคว้าชัยได้เพราะว่าสไตล์ของเขาความเร็วของเขาและหมัดที่หนักและแม่นยำนั่นแหละผมว่าจะพาเขาเข้าวินได้แม้ว่าคมอาวุธจะเป็นมวยที่ครบเครื่องเก่งกาจหลากหลายอาวุธหนักแรงและมีร่างกายที่แข็งแรงแต่ก็อย่างที่พูดไปนะฮะในความคิดส่วนตัวของผมนะเอาแค่ส่วนตัวผมผมมองว่าคมอาวุธเนี่ยยังไม่มีทีเด็ดทีขาดในการปิดเกมคู่ต่อสู้นะครับถึงแม้จะออกอาวุธได้หนักแรงและสวยงามแค่ไหนแต่ขาดลูกปิดเกมไปผมว่าอเล็กเซบาริโกใช้ footwork ที่ดีเยี่ยมใช้ความเร็วและหมัดที่แม่นยำหนักแรงของเจ้าตัวเล่นงานเจ้าคมอาวุธได้อย่างแน่นอน และไฟนี้ผมว่าน่าจะเบียดกันนะฮะถ้ามองถึงน็อกก็คงจะยากหน่อยเพราะคมอาวุธก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวแต่ก็ไม่แน่ครับหมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ของมันโดนกันได้เจ้าอเล็กเซบาริโกอาจจะโดนทีเด็ดคมอาวุธน็อกก็ได้นะครับอาจจะเป็นนักชกคนแรกที่คมอาวุธน็อกได้ในรายการวันลุมพินีก็ต้องมารอเชียร์รอชมกันนะครับแต่ส่วนตัวแล้วไฟนี้ผมชอบไปทางด้านอเล็กเซบาริโกรัสเซียอันตรายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันลุมพินีที่ 91 นี่คือคู่มวยที่ผมชื่นชอบนะครับเพื่อนๆพี่ๆเชียร์ใครชอบคนไหนก็เอาตามใจตัวเองเลยนะครับผมฟังข้อมูลผมไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมก็เชียร์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นหมัดมวยครับบนเวทีมัน 50-50% อยู่แล้วใครโดนก็มีสิทธิ์หลับสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกันแต่ว่านี่คือนักชกที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแค่นั้นเองนะครับผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็รอชมรอเชียร์กันนะฮะและสัปดาห์หน้านะครับวันลุมพินีที่ 92 พลาดไม่ได้นะครับแทบจะเป็นคู่เอกทุกคู่เลยและผมก็กำลังวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วผมวิเคราะห์จัดหนักจัดเต็มเกือบทุกคู่นะครับรอติดตามชมได้เลยผมอาจจะลงคลิปไวหน่อยเพราะว่าผมตัดต่อใกล้เสร็จแล้วก็รอรับชมรับฟังกันได้นะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวในอนาคตผมวางแผนกำลังจะสร้างแฟนเพจใน Facebook นะครับมันจะได้พูดคุยกันได้แบบรวดเร็วทันใจนะฮะเผื่อว่ามีคู่มวยไหนยกเลิกถอดถอนอะไรก็ว่าไปไว้พูดคุยกันสนุกสนานนะฮะถ้าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งในคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ